กำลังฮิตกันอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับที่เห็นเป็นเหมือนขวดน้ำอัดลมจิ๋วๆวางอยู่แบบนี้รู้ไหมครับว่ามันคืออะไรครับมันคือน้ำยาลบคำผิดชนิดป้ายครับเฮ้ยเอาจริงดิ ยังทำน่ารักขนาดนี้เลยเหรอครับเพราะว่าเราอยู่ในยุคแบบยุค 6G อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะใช้เป็นธรรมดาแบบเดิมกลมๆที่เห็นทั่วไปมันไม่ได้แล้วครับมันต้องมีอะไรพิเศษนิดนึงแบบนี้นั่นเองครับปากกาลบคำผิดไม่ใช่ปากกา น้ำยาลบคำผิดจริงหรือไม่วิธีใช้งานครับเปิดหัวออกมาเห็นไหมครับ นี่มันคือตัวเป็นป้ายแบบนี้เลยนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดลองใช้ให้ดูครับที่ผมต้องจับมารีวิวนั้นเพราะว่ายอดขายเขาถล่มทลายมากในหลายๆแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็มีหลายร้านแล้วแต่ละร้านก็ขายแบบถล่มทลายมากผมก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะ มันมีพิเศษอะไรมันทำไมมันถึงขายดีขนาดนั้นนะครับผมก็พยายามนั่งคิดนอนคิดอยู่นานผมก็ไม่เจออะไรเจอแค่ว่ามันน่ารักมันกลมๆมันรูปร่างหน้าตาน่ารักแค่นั้นเอง <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาลองใช้จริงดูกันนะครับมาดูว่าเขามีคุณพิเศษอะไรทำไมถึงเป็นที่ฮิตกันขนาดนี้นะครับมาวันนี้ใช้อะไรดีก็เอาตัวเด่นแล้วกันโค้กเนี่ยเนาะเป็นตัวเด่นเลยนะครับอ่ะมาผมเตรียมกระดาษที่เขียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ต้องขึ้นสูงนะขึ้นสูงหน่อยจะได้มองเห็นให้ทั่วๆนะตึ๊บ นี่นะครับนี่คือที่ผมเตรียมเขียนมาจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่า ใช้ในการลบอะไรเงี้ยมันโอเคขนาดไหนนะครับนี่มา เรามาเริ่มกันเลยเอาใช้โค้กแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นจุดเด่นเนาะใครๆก็รู้จักนะเรานึกถึงโค้กก่อนแหละอันดับแรกนะครับมาดูกันนะครับ นี่ตรงนี้เดี๋ยวผมบอกเทคนิคให้เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูก่อนเริ่มทีละจุดเลยนะครับนี่เข้ามาทดสอบเลยเริ่มที่นี่ครับทดสอบครับ เอ้ย วางองศาไม่ถูกต้องเดี๋ยวทำไม โอเคไป นี่เห็นไหมครับ ไป อุ้ย ก็ถือว่าได้พอดีเลยนะแทบเท่าตัวอักษรผมพอดีเลยนะครับอันเนี้ยเขาบอกว่ามันความกว้างตรงนี้ผมแบบนี้แต่ไม่ได้ดูที่กล่อง5มิลลิเมตรครับความกว้างของตรงตัวหัวตรงเนี้ย5มิลลิเมตรครับก็เป็นขนาดมาตรฐานขนาดแบบตัวหนังสือประมาณครึ่งบรรทัดแบบนี้พอดีนะครับตัวเนี้ยเวลาใช้นะครับ มันจะต้องแบบเลื่อนให้ตรงนิดนึงมันจะชอบมีบางจังหวะต้องทำมุมเฉียง45องศากับพื้นนะครับถ้าเกิดว่าตั้งขึ้นอย่างเงี้ยไม่มาหรือนอนไปเลยอย่างเงี้ยไม่มาต้องแบบเฉียง45องศาพอดีแล้วมันจะออกมาเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับทำเฉียง45องศาแล้วจะออกมาทุกตัวเลยนะครับเราต้องวางเฉียง45องศาให้พอดีพอดีนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวเราใหม่อีกทีนะ เห็นไหมอ่ะ เนี่ยถ้าเฉียง45องศาหรือถ้าเป็นตรงตัวโค้งเนี่ยเอาไว้ตรงเนี้ยสัมผัสกับพื้นพอดีเลยนี่สัมผัสกับพื้นแล้วตรงหัวเนี่ยจะเขียนได้พอดี ประมาณนั้นเห็นไหมครับ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวที่แห้งเร็วด้วยนะครับแห้งเร็วจริงไหมเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวดูนะตอนนี้ผมปาดแล้วผมจับด้วยนะ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ปาดปุ๊บจับไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมว่าผมปาดแล้วลองเขียนใหม่ให้ดูเลยดีกว่านะครับเพราะว่า พวกเนี้ยเหมือนในการใช้งานบางทีถ้าเป็นสมัยก่อนนะพอเราปาดหรือทาไปปุ๊บต้องรอกว่าจะแห้งเสียเวลานานใช่ไหมครับ โอเคเราดูกันใกล้ๆนะเดี๋ยวผมปาดปุ๊บแล้วผมรีบเขียนเลยนะเห็นไหม นะครับ ด้านไหนด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ใช่ผมลืมบอกไปด้านแง่งขึ้นอย่างนี้ต้องตั้งขึ้นอย่างนี้ครับถ้าแง่งคว่ำลงอย่างนี้ไม่ออกนะครับมันกลับด้านกันโอเคนะดูนะ อุ๊บ เขียนเลย เห็นไหมครับ ปาดปุ๊บเขียนปั๊บได้เลย นี่ ต้องบอกว่าเป็นตัวที่แห้งทันทีครับปาดปุ๊บแห้งทันทีปั๊บเลยนะครับนี่ ก็ใช้งานได้เลยผมลองหลายๆแบบอันนี้ถ้าแนวตั้ง เนี่ยไม่ถนัดเลยจริงๆ <laughs> มันวางไม่ถนัดนะครับ แล้วผมก็ไปวาดแนวตั้งใส่ผม <laughs> เอามา ถ้าเจอแนวตั้งจับนอนซะ <laughs> จับนอนแล้วใช้อย่างนี้ซะไม่ถนัดครับ <laughs> นะครับมันต้องแนวนอนจริงๆแหละอย่างนี้ถ้าเป็นพวกรูปดาวรูปอะไรอย่างนี้ตายเลยดิทำไงเนี่ย เอาผิดด้านอีกผมแหม โอเคอ่ะ ปึ๊บเห็นไหมครับ มันเหมือนต้องนอนนะต้องจับนอนอย่างเดียวมันไม่สามารถแบบ ใช้ได้นะครับ <laughs> อะไรประมาณนี้นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับที่ผมประทับใจก็คือความเร็วของเขาเนี่ยแหละนะครับอันนี้ใช้ครั้งแรกต้อง เดี๋ยวต้องขยับปรับนิดนึงก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเค พวกเวลาเพิ่งเปิดใช้ครั้งแรกใหม่ๆมันจะแบบ เรียกว่าอะไรนะเหมือนมันยังไม่เข้าที่นิดนึงนะครับเราปรับรูดขยับให้มันเข้าที่นิดนึงก็จะใช้ได้ดีนะครับ โอเค เนี่ยเห็นไหมครับใช้งานครั้งแรกรูดไปก่อนนะครับเราลองรูดเล่นไปก่อนอย่างนี้เลยก็ได้นะปึ๊บให้มันเข้าที่เข้าทางต่อไปจะได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะครับนี่ ก็แจ๋วดีนะครับเฮ้ยทีนี้ก็เฟี้ยวทีนี้มันมองเห็นทะลุข้างในเลยนะครับเดี๋ยวลองใช้ดูก่อนนะครั้งแรกมันอาจจะติดขัดนิดนึง โอเคเฮ้ยเสียงเท่ด้วยนะฟังเสียงนะ เห็นไหม <laughs> ต่อไปสีม่วงใช้หมดเลยจริงๆมันเหมือนกันหมดเลยนะครับจะสีไหนก็ตามมันไม่ได้มีผลอะไรทั้งสิ้นแค่สีรูปร่างภายนอกเท่านั้นเองนะครับ นี่ เยี่ยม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 นี่แหละครับ ก็โอเคนะก็ถือว่ามันสามารถใช้งานได้จริงเห็นไหมครับป้ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บชอบที่มันก็คือเขียนได้เลยป้ายปุ๊บเขียนปั๊บได้เลยนะครับนี่แหละที่เขากำลัง ใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับเด็กสมัยนี้ใช้กันหมดเลยไม่รู้ทำไมครับเท่เท่นะแต่จริงๆมันก็เพิ่มความยากจริงๆเราไปร้านขายเครื่องเขียนทุกอย่างมันไม่ค่อยมีหรอกแบบอย่างนี้เราต้องสั่งออนไลน์นะครับแต่รับรอง หยิบมาใช้เพื่อนถามเพื่อนขอยืมใช้แน่นอน มันเหมือนกันแหละมาเลยแต่ไม่รู้ฉันอยากจับขวดฉันอยากลองเล่นดูมันเท่ดี <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับก็ไม่เสียหายถ้ามีติดไว้มันก็เป็นเครื่องเขียนอย่างหนึ่งนะครับเวลาเรา ในการเรียนหรือการทำงานถ้าเกิดเวลาเราใช้เขียนด้วยปากกามันมีโอกาสผิดอยู่แล้วพอผิดปุ๊บแล้วก็ตัวนี้ป้ายไปมันก็ดู เรียบร้อยอะเรียบร้อยกว่าไปขีดขีดทิ้งนะครับนะแล้วมันก็สามารถเขียนทับไปได้ด้วยก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่นะครับก็คือเครื่องเขียนที่กำลังมาแรงในเวลานี้และผมสงสัยก็จะมาลองดูก็คือสนุกดีนะครับด้วยความที่มันกลมๆด้วยเนาะ <laughs> เวลาจับแล้วมันก็แบบ ไม่รู้ว่ามันมีความรู้สึกแปลกๆดีไม่เหมือนแบบไม่รู้สึกเหมือนเราใช้น่าจะความผิดเหมือนสมัยก่อนเป็นแบบมีลูกเล่นเหมือนของเล่นไปในตัวด้วยวางตั้งโชว์ได้ก็เท่อะไรอย่างเงี้ยนั่งโต๊ะเขียนหนังสือปุ๊บวางตั้งโชว์ก็ได้แล้วแต่นะครับดีนะครับก็คือของสุดเฟี้ยวนะ อย่างนั้นถ้าเกิดไม่สนใจผมหาลิงก์ครับที่ใต้วิดีโอมีหลายรส <laughs> ไม่ใช่หลายรสแต่มันไม่ใช่น้ำแต่ว่าก็นั่นแหละมีโค้ก pepsi สไปซ์น้ำแดงน้ำส้มน้ำเขียวนี่น้ำม่วงน้ำองุ่นเนี่ยมีหมดเลยนะครับเพื่อนๆชอบรสอะไรก็จัดกันไปได้นะครับคือเขาทำแค่คล้ายๆนะอย่างเงี้ยมันสปริตไม่สไปซ์เห็นไหมครับอันนี้เพป XL นะครับไม่ใช่ pepsi นะครับนี่คูโคล่านะครับไม่ใช่โค้กเห็นไหมครับอันนี้ฟันต้า <laughs> เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไง นะครับยังไงสนใจเรียนเพิ่มเติมลิงก์ใต้วิดีโอแล้วก็จัดกันได้เลยนะครับครับงั้นไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดผมเจอของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆหรือว่ากำลังฮิตกันแบบนี้อีกผมจะได้จับมารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ เยี่ยมวู้